สวัสดีค่ะ สวัสดีจากวิมานไม้บึงกาฬค่ะ วันนี้พามาดูตู้อบบอนสีนะคะ ที่แรกกะจะทำปิดทั้ง4ด้านนะคะ แต่ตอนนี้ ก็เลยทำแค่นี้ก่อน ตัวโครงที่ใช้จะเป็น เขาเรียกขาตั้งนะคะ ขาตั้งโต๊ะขายของตลาดนัดนะคะ ที่มันเก็บพับได้นะคะ เมื่อก่อนขายของข้างนอกเนาะ ขายของถนนคนเดิน แต่ว่าไม่ได้ไปขายแล้วก็เลยอุปกรณ์ต่างๆก็เลยทิ้งไว้นะคะ วันนี้ก็เลยลองรื้อเอาอุปกรณ์ที่มีมาทำเป็นตู้อบดูนะคะ ตัวนี้จะได้โครง สี่เหลี่ยมนะคะ พอประกอบแล้วจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดูมุมกว้าง นี่นะคะ เวลาเราประกอบเสร็จแล้วมันเป็นการประกอบง่ายๆนะคะ ได้สี่เหลี่ยม เราก็จะคลุมพลาสติกใสนะคะ ที่แรกว่าจะปิดทำแบบปิดแล้วก็มีช่องเปิดข้างตรงกลางนะคะ ข้างหน้านะคะ แต่ว่าพลาสติกมันไม่พอก็เลยทำแบบนี้ก่อนนะคะ น่าจะใช้ได้อยู่ แต่ว่าเอามาไว้มุมนี้ก็เสียวลมอยู่ว่ามันเป็นช่องลมนะคะ ช่วงหน้าหนาวบึงกาฬลมจะแรงมาก เพราะว่ามันออกมาจากนู่นข้างหลังจะเป็นหนองน้ำนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศที่วางตู้อบบอนสีนะคะ ตรงนี้จะไม่เจอแดดนะคะ จะเจอแดดช่วงบ่ายนะคะ บ่ายแป๊บเดียวนะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้อยู่ น่าจะเพียงพออยู่ สำหรับที่เห็นเป็นถุงๆนั้นก็คือ ถุงอบชั่วคราวนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะว่าทำถุงอบอะไรบ้าง มันเป็นบอนสีที่เอฟมาจากเพื่อนๆในกลุ่มนะคะ เป็นบอนสีขนาดเล็กพอมันขนาดเล็กเราก็เลยอบใส่ถุงได้นะคะ แต่ก็จะมีถุงโน้นถุงสุดท้ายนะเป็น กวนอิมที่เราแยกมาจากต้นแม่นะคะ จิ้มออกมาแล้วมันจิ๋วมากก็เลยอบมันไว้ก่อนเผื่อมันโตเร็วนะคะ เดี๋ยวจะพามาเปิดบอนสีที่ อบไว้นะคะ ว่าอบอะไรบ้าง อันนั้นตัวนี้รู้สึกจะยาวเกินถุงแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนถุงให้นะคะ เราจะลองเอาออกจากถุงดูบ้าง ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้คือชายชลนะคะ บอนที่ เป็นที่นิยมตอนนี้แล้วก็ราคาสูงมากๆค่อยๆจับออกมาเดี๋ยวทำมันหัก นะคะ เดี๋ยวให้ดูก้นถุงก่อนเนี่ยจะเป็นถาดนะคะถาดพลาสติกกรองน้ำนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่เนี่ย แต่ว่าช่วงที่ไอน้ำมันขึ้นมาเราต้องระวังอย่าให้มันไปหยดโดนใบบอนมากนะคะอย่าให้ใบบอนติดกับ พลาสติกนะคะบางทีมันจะลวกนะคะ สวยมากเลย พอเราอบปุ๊บเห็นไหม ได้ยอดใหม่เลยค่ะ ตอนเอฟมามันมีแค่1ใบกับ1หลอดนะคะ แล้วหลอดนี้มาโตที่บ้านพี่บัว ส่วนหลอดนี้เพิ่งขึ้นตอนที่เราอบนะคะ เป็นชายชลไทยแท้นะคะ ช่วงนี้ต้องมีคำว่าไทยแท้กับจีนด้วยนะคะ <laughs> มันเป็นชิ้นผ่านะคะ ชิ้นผ่าชิ้นกระจิ๋วหลิวนะคะ ก็เลยป้ายนิดเดียวตรงนี้เนี่ยป้ายหนึ่งป้าย ส่วนอีกอันนี้ก็ป้ายนะคะ นี่ อันนี้จะป้ายเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าหลอดที่ออกมาใหม่นี่ยังไม่เห็นป้ายเลยค่ะ เป็นชายชล ตัวนี้จะเลี้ยงไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆยังไม่ได้ปล่อยนะ เดี๋ยวจะลองเปิดอีกถุงหนึ่งนะ อีกถุงหนึ่งก็เป็นชายชลเหมือนกัน ตัวนี้ตอนซื้อมามีอยู่1ใบนะคะ แล้วก็ป้ายออกมาเลย แต่ว่าหลอดนี้มาแทงตอนที่เราอบนะคะ ผลของการอบทำให้เขาแทงหลอดเร็วมาก ดินนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ตอนมันมามันเป็นดินพองนิดเดียวนะคะ ก็เลยเอาดินใบมะขามของเราโปะลงไป เป็นชายชลจากชิ้นผ่านะคะ จากชิ้นผ่า ตอนนี้ยังไม่มีหัวนะ คงอีกนานแหละกว่าเขาจะมีหัวนะคะ นี่เป็นต้นที่สอง ตอนนี้มีอยู่2ต้นนะคะ เริ่มป้ายแล้วน่ารักมากเลย ป้ายแบบกระจึงหนึ่ง โอเคค่ะ วันนี้ก็พามาเปิดตู้อบ แล้วก็ถุงอบบอนสีแบบง่ายๆก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีงบก็จะทำเป็นตู้อบใหญ่กว่านี้นะคะ ตอนนี้เราก็ถ้าเป็นบอนไซส์เล็กเราก็อบไว้ในถุงก่อน แต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ก็จะเอามาไว้ในโรงอบตัวนี้นะคะ โอเคจ้า วันนี้ก็มาเปิดตู้อบโชว์เพื่อนๆแค่นี้นะ ถ้าใครอยากทำตามก็ทำได้นะคะ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะ เราจะได้มีบอนสีที่โตไวๆมาอวดกันเร็วๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย